สวัสดีครับ ก็อยากจะหนุนใจถ้อยคำของพระเจ้าในค่ำคืนนี้นะครับ ด้วยถ้อยคำฮีบรู 11 ข้อที่ 1 นะครับ พระคัมภีร์บอกว่าความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริงนะครับ พระเจ้าตรัสบอกว่าสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ พระเจ้าทำได้ เหลือกำลังของมนุษย์แต่ไม่เหลือกำลังของพระเจ้า ถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับ นี่คือเรื่องของศรัทธาหรือความเชื่อที่เราจะมีอยู่ในพระองค์นะครับ ก็ขอให้เรานั้นได้มีความเชื่อในพระองค์นะฮะ เมื่อเราเอ่ยพระนามของพระเยซู ในพระคัมภีร์บอกว่าเราจะรอดนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เรามีปัญหานะฮะ พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเรานะครับ ก็อยากจะใช้เวลานี้นะครับในการหนุนใจพี่น้อง